มาตรการที่มีความเข้มงวดและก็จริงจังปราบปรามอย่างเต็มที่สำหรับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า อย่างเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณจิรายุห่วงทรัพย์เขาก็ลงพื้นที่ไปหลายๆพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ
ชอบคำพูดคำหนึ่งนะที่ท่านโฆษกให้สัมภาษณ์
ยังไงคะ
คือ พูดกับผู้กำกับสน.ที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่ไปตรวจสอบถ้าท่านบอกนะว่าพื้นที่ท่านเนี่ยไม่มีบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
จำหน่ายแสดงว่าสายตาท่านเนี่ยคงต้องไปตรวจสายตาใหม่แล้วแหละ <laughs> อะไรทำนองนี้คือเราต้องยอมรับเหมือนกันว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เมื่อก่อนนะมันหาง่าย ง่ายมากๆลองไปตลาดนัดสักแห่งหนึ่งนะเชอรี่เจอไหมคิดว่า
อืม คือเท่าที่ไป
อ่ะ
อาริมถนนริมฟุตบาท
ใช่
ที่วางขายเนี่ยมันก็เจอ หรือว่าที่สำคัญที่สุดก็คือใกล้สถานศึกษาหรือว่าใกล้โรงเรียนเนี่ยก็ไปเจอร้านขายบุหรี่ไฟฟ้า
กับ อ่า
และตอนนี้เนี่ยนะเขามีการพัฒนาไงพี่ป๋องคล้ายๆตู้กดน้ำดื่มเลย
อืม
แต่ว่าด้านในเนี่ยมันเป็นบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำยาด้วย
อ่า
แต่ย้ำก่อนนะคะว่า
กับ
บุหรี่ไฟฟ้าในบ้านเราเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ คุณจะนำเข้าหรือว่าคุณจะจำหน่ายหรือว่าขายเนี่ยไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะคะ
แต่มันก็แปลกเหมือนกันนะการที่หลายๆคนเนี่ยเอาบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาสูบตามที่สาธารณะทั้งที่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายการที่เราใช้สิ่งของที่ผิดกฎหมายคนสูบก็ต้องมีความผิดด้วยไหม
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ถูกไหมล่ะก็เราใช้สิ่งของผิดกฎหมายอันนี้มาตรการต่างๆมันต้องมีความเข้มงวดแล้วก็จริงจังมากขึ้นนะครับโดยข้อห่วงใยของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มีข้อสั่งการด้วยในเรื่องนี้ให้เร่งในการปราบปรามเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อวานนี้ครับมีการประชุมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งที่ประชุมมีการสรุปแนวทางในการเตรียมเสนอนายกรัฐมนตรีทั้งการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาระยะยาวและการเตรียมเปิดช่องทางให้ประชาชนได้แจ้งเบาะแสเรื่องของการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า เรื่องนี้ครับนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมได้หารือถึงการปราบปรามระยะเร่งด่วนและการประชาสัมพันธ์ปรับปรุงแก้ไขข้อกฎหมายพร้อมกับนำเสนอมาตรการแก้ปัญหาระยะยาวโดยภายในวันนี้ครับให้หน่วยงานต่างๆที่มีการปิดกั้นเว็บ ยู อาร์ แอล สรุปข้อมูลทั้งหมดส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั้นจะมีหน่วยงานต่างๆรับแจ้งเบาะแสเช่นสายด่วนของสคบหนึ่งห้าเก้าเก้าสายด่วนของกระทรวงดีอีครับหนึ่งสองหนึ่งสองหรือจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมแต่ละจังหวัดซึ่งประชาชนก็สามารถแจ้งเบาะแสเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าได้
ค่ะมาดูการแก้ไขปัญหาในระยะยาวกันบ้างนะคะทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลกำลังพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเบาะแสคาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จะแล้วเสร็จนะคะจะมีการรวบรวมเบาะแสต่างๆส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการซึ่งแพลตฟอร์มนี้ค่ะจะแสดงยอดการแจ้งเบาะแส และยอดการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อที่จะได้เห็นถึงความคืบหน้าการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะโดยนางสาวจิราพรระบุนะคะว่าในการแจ้งเบาะแสเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหากมีผู้แจ้งเบาะแสเข้ามา กรณีร้านค้าออนไลน์ทางกระทรวงดี อีก็จะมี เอ ไอ ค่ะในการที่จะตรวจจับตาม keyword เลยนะ keyword คือหมายความว่าเวลาเรา search เข้าไปคำไหน อย่างเช่นคำว่าบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
อ่ะเขาก็จะมีการประสานค่ะให้เอาลงจากแพลตฟอร์มเลยนะคะ เพราะว่าขายออนไลน์ก็ไม่ได้นะคะขณะเดียวกันจะมีการเก็บข้อมูลค่ะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อ
อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางสคบได้เชิญทุกแพลตฟอร์มออนไลน์รวมถึงผู้ประกอบการขนส่งกำชับเลยนะไม่ให้มีการขายบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์ อย่างผู้ประกอบการขนส่งทุกราย ไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือเอกชนเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยตรงจุดที่มีการส่งสินค้าค่ะเขาจะมีป้ายบอกเลยนะคะ เขียนว่าไม่ให้มีการส่งบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
นี้เองค่ะจะมีการนำขึ้นแสดงผลนะคะบน จากหนึ่งแพลตฟอร์มออนไลน์ให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเห็นยอดการแจ้งเบาะแสเข้ามาแล้วก็รวมถึงจะเทียบเคียงกับยอดการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าด้วยเพื่อจะได้เห็นความคืบหน้าการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ตอนนี้แพลตฟอร์มนี้คือเปิดหรือยังคะว่าเป็นช่องทางไหนหรือรูปแบบเป็นยังไงอะคะ
เดี๋ยว ตัวแพลตฟอร์มนี้ตอนนี้ทาง ดี จี เอ กำลังพัฒนาแพลตฟอร์มอยู่คิดว่าในประมาณไม่เกิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะน่าจะเรียบร้อยเป็นกรณีของร้านค้าออนไลน์นะคะถ้ามีการ แจ้งเบาะแสเข้ามาก็ตามหรือแม้กระทั่งว่าทางกระทรวง ดี เอ เขาจะมี เอ ไอ ในการตรวจจับดูตาม keyword นะคะก็ก็จะมีการประสานไปยังแพลตฟอร์มนั้นให้เอาลงนะคะ take take down ลงแต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีการเก็บข้อมูล โดย เอ ไอ เนี่ยค่ะสำหรับเป็นข้อมูลประกอบส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการต่อซึ่ง ทำใน ในระยะเวลาที่เร็วที่สุดที่จะทำได้อยู่แล้วนะคะแต่บางบางครั้งในบางแพลตฟอร์มอาจจะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการให้ทางสคบเชิญแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มมาแล้วก็ผู้ผู้ประกอบการขนส่งมาเพื่อที่จะกำชับในเรื่องของการดูแลการไม่ให้มีการขายบุหรี่ไฟฟ้าทางออนไลน์นะคะซึ่งทางทุกแพลตฟอร์มก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทางผู้ประกอบการขนส่งทุกรายจะติดต่อไปนี้จะที่ที่ตรง จุดส่งสินค้าค่ะเขาจะติดป้ายเลยว่าไม่ให้มีการส่งบุหรี่ไฟฟ้านะคะต่อจากนี้เพราะเป็นสิ่งผิดกฎหมายก็ก็จะมีตัวรายละเอียดที่ทางสคบจะได้ส่งให้ทางผู้ประกอบการไปดำเนินการต่อค่ะ
ซึ่งซึ่งถ้ายังมีหรือยังพบอยู่เนี่ยอันนี้มีความผิดในขั้นไหนอย่างไรรุนแรงมากน้อยขนาดไหนด้วยไหมคะ
ก็ผิดตามกฎหมายค่ะว่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งนำเข้าผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ผู้ใดที่ที่ครอบครองผู้ใดที่มีการที่จะ มีส่วนร่วมในสินค้าที่ผิดกฎหมายก็ผิดตามกฎหมายด้วยทุกคนนะคะ
นอกจากนี้นะคะจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ โดยมีคณะอนุกรรมการ สาม คณะตามยุทธศาสตร์ของแผนปฏิบัติการที่กำหนดเอาไว้ค่ะ
ขณะที่หลายๆสถานที่โดยเฉพาะตามใกล้กับสถานศึกษาอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนกังวลและอยากจะปราบปรามให้เด็ดขาดกันนะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองจากการประชุมเมื่อวันที่
ค่ะ
ห้า มีนาคมที่ผ่านมาก็มีมติเห็นชอบนะครับแผนและมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าโดยให้ทุกหน่วยงานเร่งดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนเพื่อให้สถานศึกษานั้นเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยและมีคุณภาพนายประวิตร เอราวัณเลขาธิการสภาการศึกษารักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือว่ากคศเน้นย้ำกับให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎหมายรวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาปฏิบัติตามกฎระเบียบด้วยหากพบว่าผู้บริหารสถานศึกษาครูหรือบุคลากรทางการศึกษามีการใช้บุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงปล่อยปละละเลยหรือสนับสนุนการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาก็จะถูกดำเนินการทางวินัยตามพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ระบุให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นต้องประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความเข้มงวดในการควบคุมการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาเพื่อให้ครูเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน